Hello.
สวัสดีค่ะ
We are present the global warming.
พวกเราจะมานำเสนองานเรื่องสภาวะโลกร้อนค่ะ
Do you ever know that all of us are travelers?
คุณเคยรู้ไหมว่าพวกเรากำลังเดินทาง
This is because every day we ride the earth while it goes round the sun.
นี่เป็นเพราะในชีวิตประจำวันเราอยู่บนแผ่นดิน ในขณะที่มันจะหมุนไปรอบดวงอาทิตย์
Each round trip of the earth takes one year and covers the distance of almost six hundred million miles.
แต่ละรอบการเดินทางของโลกใช้เวลาหนึ่งปี และครอบคลุมระยะทางเกือบ หกร้อย ล้านไมล์
So each day we go more than a million miles.
ดังนั้นในแต่ละวันเราจะไปมากกว่าล้านไมล์
This is a very fast ride, but it is so smooth that we don't feel anything.
นี่เป็นไปอย่างรวดเร็วมาก แต่มันดูเรียบเพราะเราไม่รู้สึกอะไรเลย
On Earth, we are always ninety-three million miles from the sun.
โลกเราอยู่ห่าง เก้าสิบสาม ล้านไมล์จากดวงอาทิตย์
We are as far away from it in summer and as in winter.
เราอยู่ห่างจากมันในช่วงฤดูร้อนในช่วงฤดูหนาว
However, the Earth, the Earth tilts as it circles the sun.
อย่างไรก็ตามแผ่นดินที่มันเอียงเป็นวงกลมดวงอาทิตย์
Therefore, the sun rays do not hit the same part of the, the earth with the same warmth at all times of the year.
ดังนั้นรังสีดวงอาทิตย์ไม่ได้กระทบส่วนเดียวกันของแผ่นดิน ด้วยความอบอุ่นเดียวกันทุกครั้งของปีค่ะ
We are present the end.
พวกเราขอจบการนำเสนอค่ะ
Thank, thank you to watch.
ขอบคุณที่รับชมค่ะ
Bye bye.
บ๊ายบายค่ะ